จากตอนที่แล้วเราได้รับชมและรับฟังไปแล้วนะครับ ความเป็นมาของพ่อปรีชาตอนบวชเป็นพระ และคำสอนของหลวงปู่นคร ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปรีชา ท่านสอนเรื่องความกตัญญูให้มีความสำนึกในบุญคุณพ่อและแม่ที่เลี้ยงมา เคยตอบแทนท่านแล้วหรือยัง และท่านยังสอนอีกหลายอย่างที่เป็นข้อคิดให้กับหลวงพ่อปรีชาในการทำงานและการเป็นผู้นำ และต่อจากนี้เราจะไปติดตามบทสัมภาษณ์กันต่อนะครับ โดยอาจารย์หมิงมณฑลสายทัศน์ รับชมและรับฟังกันได้เลยครับ
ผมมีข้อหนึ่งครับพ่อที่ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้มาก
อืม
มากมากที่สุดโดยเฉพาะบรรดาลูกศิษย์ นะของพ่อทั่วประเทศและคนที่เริ่มรู้จักพ่อใหม่ยังไม่รู้อะไรเงี้ย สามสิบพรรษาจากการเป็นเจ้าวาดวัดเขาอิติสุกโตหัวหินได้ทำความเจริญให้กับญาติโยมสถานที่ต่างๆทำไมครับพ่อ พ่อถึงมาเป็นฆราวาส
เขาถึงบอกว่า มันอยู่ที่ใจนะ
มันอยู่ที่ใจครับ
ผมเนี่ยตอบตามตรงว่าผมรักในหลวงมากเลยนะ ผมเห็นพระองค์ท่านเสียชีวิตแล้วนะ
อืมครับผม
วันแรกเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่อยู่แล้ว
ครับ
ใจเสีย
ใจเสียเลยใจเสีย
แล้วก็ความผูกพันในในความรู้สึกเราธรรมดานะ
ส่วนตัว
มันมันรู้สึกว่าเราคงไม่อยู่แล้ว
โอ้ นั่นคือเหตุผลที่พ่อ
เรา มันมันจะว่าเหตุผลมันก็อาจจะไปอ้างท่าน มันมันก็ไม่ถูกต้อง
ไม่ได้ อืม
ใจมันไม่อยู่
เอาว่าใจ
เออ
หลังจากที่ขออนุญาตนะฮะพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วเนี่ย
อืม
แน่นอน
อืม
ความสูญเสียไม่ได้ผมเชื่อว่าทุกคนย่อมมีแต่ส่วนตัวของพ่อเนี่ยมันเหมือนกับตอนนั้นน่ะ
ใจมันไม่อยู่แล้ว
ในคำว่าใจอยู่ไม่อยู่แล้วจึงได้มา
มันมันก็อยู่ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งนะ
อีกหนึ่งเดือนแค่นั้นหลังจากนั้น
เดือน และทุกวันไป
ทุกวัน
มันคิดว่าเราเราไม่อยู่
ครับผมเออ
เราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว
ครับ
เราคิดว่า ถ้าพระองค์ท่านอยู่เท่าไรเราก็จะไม่สึก
อืม
เราก็จะภาวนา เพราะว่าเราตั้งใจแล้วว่า เราจะอยู่เท่ากับชีวิตของรอเก้า
ครับผม
อันนี้พูดพูดด้วยความสัตย์จริงเลยว่าเราอธิษฐานไว้เลย ไม่ได้ไม่ได้มาพูดเพื่อเหตุดีนะ
ใช่ครับ
ให้ให้ดูดีกับตัวเอง ไปดูเลยว่าความด่างพร้อยของผมไม่มี
ครับใช่ครับผมยืนยัน
วัดวาผมก็ยังไปทุกวัดทุกวา ผมสร้างคนสร้างพระ ทุกองค์เนี่ยมาเป็นเรื่องที่เป็นภาวะผู้นำที่ดีทั้งนั้น
เนี่ยคำถามต่อไปผมขออนุญาตเลยนะฮะ ตอนนั้นตอนที่พ่อเป็นเรียกว่าหลวงพ่อปรีชาแน่นอนวัดจังหวัดพิจิตรนะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดพิจิตรด้วยหลายวัดที่เรียกว่าลูกศิษย์ของพ่อเนี่ยที่พ่อส่งมาเป็นเจ้าวาดผมเริ่มเลยดีกว่าพ่อผมขอถามขออนุญาตนะ
อืมได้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 
อ่า ผมเริ่มเรื่องวัดน้ำโจนเหนือก่อนเลยนะครับจังหวัดพิจิตรเนี่ยที่มีหลวงพ่อเคนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยกี่พรรษาพ่อส่งมา
สองพรรษา
สองพรรษามันเดี๋ยวผมขอถามพ่อก่อนเลย
<laughs>
ทำไมครับพ่อพ่อมีได้เห็นอะไรถึงส่งหลวงพ่อเคนเนี่ยทั้งๆที่ต้องมีพระมากภาษาใช่ไหมฮะส่งมาวัดน้ำโจนเหนือจังหวัดพิจิตร
เออ ผมผมคิดว่านะ การที่จะส่งพระไปให้ประชาชนกราบไหว้เนี่ย
ครับผม
คือเป็นคนผู้นำจิตวิญญาณที่ดีอะนะ
ครับผม
มันต้องเป็นคนที่ที่ที่เหมาะกับที่นั้นๆ
สถานที่นั้นๆว่าต้องใช้อ่าเรียกว่าอะไรไงพระไหน
ก็มีพระวิพากษ์วิจารณ์ผมหลายคนรวมทั้งญาติโยมนะว่า
อืม อืม
พระสิบพรรษายี่สิบพรรษาเยอะแยะเลย
ไม่ส่งมา
มีความสามารถเยอะแยะเลย
เออ ครับผม
ทำไมไม่ส่งมา
ครับผม
ทำไมไปส่งเอาพระสองพรรษา
สองพรรษา
ญาติโยมก็ท้อแท้แล้วก็ไม่สบายใจนะว่า
ครับ ครับผม
เออเพราะว่าสมัยนั้นเราก็พูดนะไอ้เค
อ่า
ไอ้เคไอ้เคด้วยก็ไอ้ควยเนี่ยอะไรเนี่ยขออภัยที่พูดอย่างนี้
เฮ้ยอ่าครับผม ครับอืม
มันเป็นโจรมาเก่า
อื
อ่า
ม
มันมันน้ำโจรเหนือไง
อ่าชื่อนะน้ำโจรเหนือนะครับ
มันอ่ามัน ผมดูแล้วว่าสัปปายะที่นั่นนะผมมาดูวัดแล้วกำแพงก็เย้แล้วคนเนี่ยมันเหมือนเหมือนโจรหนีมาอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ได้ว่าเขานะ
ครับ ครับผม อ่าอ่า
ผมเป็นคนเลี้ยงลูกมาเนี่ยแล้วผมปฏิบัติมาถึงขนาดนี้ผมย่อมรู้ว่าบารมีของใครที่อยู่ตรงไหน
อืม
แล้วที่จะเหมาะสมกับสิ่งเหล่านั้น
ณสถานที่ให้เจริญรุ่งเรืองอ่าครับผม
ใช่ ผมก็เลยส่งมาไม่มีใครเข้าใจมีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะผมก็ส่งหลวงพ่อเคมา
นั่นแหละครับบัดนี้หลวงพ่อเคนเนี่ยสิบพรรษาถูกต้องไหมครับ
ครับ
และที่สำคัญคนรู้จักวัดน้ำโจนเหนือเนี่ยในฐานะที่หลวงพ่อเคเป็นเจ้าวาดเนี่ยชาวบ้านชาวเบิร์แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับนี่แหละครับนี่อีกหนึ่งวัดนอกจากวัดน้ำโจนเหนือแล้วนะฮะยังมีอีกสี่วัดในพิจิตรที่ตรงนี้คือหนึ่งหลวงพ่อการหลวงพ่อทรงนะแล้วก็หลวงพ่อออสนะครับหลวงพ่อกิจอยากให้พ่อพูดถึงเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีความเจริญเกิดขึ้นแล้วอยากให้พ่อพูดถึงสักนิดนึงนะ
หลังจากที่หลวงพ่อเคมานะ
ครับ
ก็มีหลวงพ่อส่ง
ใช่ครับ
เป็นองค์แรกที่มานะ
วัดเขาพระ
วัดเขาพระหลวงพ่อส่งเนี่ยแกเป็นพระที่ติดตามผมตลอดเวลา
ครับผม
แกเรียนรู้การที่เราได้ไปพบพบปะคนนั้นคนนี้มาเนี่ย
อืม
วัดเขาพระเนี่ยเป็นวัดที่ที่พระอยู่กันไม่ค่อยได้
เขา
มันอยู่กันไม่ค่อยติด
ไม่ค่อยติดอืม
มามาไปไปศึกศึกกันเป็นวัดล้างอ่ะ
ไป ครับ วัดล้างว่างั้นนะครับอืม
มีคณะกรรมการคอยดูแลกันเยอะแยะไปหมด
ครับ
เขาก็ไปขอ
อืม
เราเห็นว่าที่นั่นเนี่ยมัน มันต้องพี่ส่งเท่านั้น
อืม
เพราะเรารู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นคนที่ลื่นไหล
อืม
มีประสบการณ์ในการเจรจาพูดจะปราบโจรเนี่ยมันมันต้องเอาโจรเข้าไปปราบแล้ว
อืม เข้าป่าไปปราบแล้วอืม
หลวงพ่อเค
อาเรียบร้อยแล้ว
หลวงพ่อโจหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยก็ไปปราบพวกปลาไหล
ปลาไหล อา
อ่าเพราะเพราะพี่สงฆ์นี่ก็เหมือนกับเป็นพระปลาไหลเหมือนกัน
ครับผม
อ่าก็ส่งหลวงพ่อส่งไปก็
เรียบร้อย
ทุกคนก็ยอมรับแล้วก็วัดเจริญดีมาก
โอเค อา ต่อมา
ส่วนหลวงพ่อหลวงพ่อออส
หลวงพ่ออ๊อดวัดวังกะดีทอง
อ่าวังกะดีทองวังกะดีทองนี่ก็มาใกล้ๆกับวัดเขาพระ
อา สไตล์ วัดเขาพระ อา
หลวงพ่อออสก็ไปเรียนเรียนที่บาลีพุทธโคตรเรียนที่ที่นครปฐม
โอ้ครับ ครับผม
เขาก็ไปขออีก
ครับ
แต่ละวัดนี่ไม่ได้มาเองนะ
เออ
ญาติโยมเขาก็ไปขอกัน
ครับ
จนพระที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยอิจฉาว่าหาว่าหลวงพ่อปรีชาเนี่ยจะมายึดจังหวัดหรือไงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเจ้าวาดต้องเป็นคนพิจิตรอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ พ่อเล็งเห็นยังไง
แต่ญาติโยมญาติโยมเขาศรัทธานะ
อือฮึ ครับผม เล็งเห็นยังไงหลวงพ่ออ๊อดเนี่ย
ก็เห็นหลวงพ่อออสเนี่ยญาติโยมเนี่ยมักจะนินทากาเลเกี่ยวกับพระกับเจ้าเพราะว่าชอบเอาพระเอาเงินหนีมั่งอะไรบ้าง
อืมที่วัดกระดิ่งนั้น อืม
มาบวชบวชศึกศึกเอาเงินกฐินผ้าป่าหนีกันไปบ้าง
ครับ ครับผม
ผมเห็นว่าชาวบ้านเป็นคนมีจริตแบบนี้
แบบนี้ อา
ก็เลยส่งหลวงพ่อออสหูไม่ดีมา
โอ้โฮ สุดยอดผมได้ธรรมะอา
อ่าอ่า หลวงพ่อออสเนี่ยแกเป็นคนที่หูไม่ดีมาตั้งแต่ตั้งแต่กำเนิด
อะฮะ ตั้งแต่กำเนิด อืม
คือต้องเสียบหูฟัง
ครับ
อันนี้ญาติโยมจะด่าว่าจะบ่นจะนินทาแกยังไงเนี่ยไม่ได้ยินละ
ครับ
ยิ้มอย่างเดียว
ครับผม
อ่า
โอ
แล้วก็ถูกกัดจริตที่นั่น
้ โอเค
อ่า ส่วนหลวงพ่อการเนี่ย
หลวงพ่อการวัดลำชะล่าครับ
อ่าหลวงพ่อการเนี่ยแกเป็นคนฉลาด
อืม
มีความรู้แล้วแกไม่ค่อยเชื่ออ่า
อะไรง่าย ๆ นะ
อ่าเชื่ออะไรในสิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
แล้วแกก็เป็นคนมีมีมีสกุลลุนช่องนะ
ครับ
เนื้อตัวแกเนี่ยสมัยที่ผมเป็นพระเนี่ยผมนั่งดูอ่ะแกในเหลือง
อืม
แต่ว่าไม่ได้เหลืองอลามชัดแจ้งนะ
ครับผม
เหลืองเป็นทองเรื่อยๆเป็นทองแบบจางๆ
ครับผม ครับ
ผมก็เลยบอกว่าแกตั้งแต่ตอนเป็นพระใหม่ๆว่ามึงน่าเป็นเจ้าวาดนะ
อืม
ลำชะล่าเนี่ยเป็นพระเป็นวัดที่แบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยวัด
คือไม่ค่อยมีระบบระเบียบ
อ่า
อา
เราไม่ได้ว่าชาวบ้านนะ
อาไม่อยากว่า คือ ส คือต้อง
คือคือคือวัดที่นั่นเนี่ยคือสร้างกระเละเกะกะแล้วก็ไม่เรียบร้อยแล้วก็อะไรก็ไม่เสร็จอ่ะ
อา มุมมอง อาครับผม ครับผม
พระการเนี่ยเป็นแกเป็นคนเรียบร้อยเอี่ยมสะอาด
ครับ ครับ
เราก็คิดว่าพระการเนี่ยคนแถวนั้นมันอยู่กลางทุ่งกลางท่าไม่ค่อยมีความรู้มากมายในเรื่องของพุทธศาสนาเท่าไหร่
เหมาะ อืม อืม ครับ
ความลึกซึ้งเนี่ยมันก็นะ
ครับผม
ก็ส่งพระการมา
ก็เลยเหมาะเหมาะแต่ที่นั่น
อ่า
อ๋อ
มันก็เกิดมีความศรัทธามีความเจริญเกิดขึ้น
ครับผม
ผมคิดว่า วัดสุดท้ายวัดวังมะเดื่อเนี่ย
ครับหลวงพ่อกิจ วัดหลวงเดียว
หลวงพ่อกิจเนี่ย
อืม
คนชาวบ้านวังมะเดื่อชอบพระเก่งพูดเก่งเทศเก่ง มีพิธีกรรมดีๆเก่งๆเนี่ย
อืม พูดเพราะอย่างนี้นะ
ถึงจะชอบอะไรเงี้ย
เออ
จะมานั่งเฉยๆไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้อืม
ก็ส่งพระกิจมา
ครับ
วัดอิตินี่ก็เสียพระมาห้ารูป
ครับ
โดยที่ระดับมือดีๆแล้วก็
อืม
ให้ถูกโฉลกกับสถานที่นั้นๆปัจจุบันห้าวัดนี่ก็มีความเจริญที่แตกต่างกันเจริญทุกวัด
อืม ครับ
ญาติโยมศรัทธามีอะไร
ครับ
จนคนเนี่ย ไปทำบุญในสาขาเราเยอะมากวัดอื่นๆเนี่ย ยังยังต้องอิจฉานะเราพูดถึงตามหลักก็จากพิจิตรห้าวัดใช่ไหม
อืม ครับผมอ่าครับผม ครับผมใช่ครับ
ก็มีสุราษฎร์อีกสองวัด
ชื่อวัดอะไรบ้างฮะ
เออผมยังไม่รู้ว่า
ไม่แน่ใจเนอะ
ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสำนักสงฆ์หนึ่งที่
อ่า สำนักสงฆ์ ครับแล้ว
แล้วก็เป็นเจ้าวาดอีกวัดหนึ่งที่อยู่สุราษฎร์ธานี
พ่อพ่อเล็งเห็นถึงสถานที่นี้ยังไงแล้วก็ส่งพระรูปเนี้ยมาเป็นเจ้าอาวาส
เออผมผมคิดว่าคนมีบุญบารมีตรงไหนก็จะไปตรงนั้นเองนะถึงเวลานะ
ครับผม อ่า
เขาถึงเวลาเขาก็ไปเยี่ยมวัดพี่เขา
อืม
แล้วเขาก็เลย ไปเจอไปเจอสำนักสงฆ์อันเนี้ย
อันนี้อ่า
เขาก็เลยไปอยู่
เป็นเจ้าเป็นชื่อหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อน้อย
หลวงพ่อน้อยนะฮะอยู่ทางใต้
อ่า อ่าแล้วก็หลวงพ่อชัย
ครับผม หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อชัยนะครับครับ
อ่า บุรีรัมย์ก็ พระเอก
พระอาพระเอกนะครับนะครับ
พระเอกก็อยู่ที่บุรีรัมย์ใกล้สนามฟุตบอลของเนวินแล้วก็ วัดหนองซอ
อ่า
แล้วก็วัดเขาวัดใหญ่ไคคีรี
อ่านี่ตรงนี้ที่ผม
หลวงพ่อเจี๊ยบ
หลวงพ่อเจี๊ยบวัดใหญ่ไคคีรีเนี่ยอยู่ใกล้กับวัดเขาอิติสุขโตอยู่แล้วนะทุกคนก็รู้จักอยู่แล้วแล้วก็หลวงพ่อเจี๊ยบทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับแล้วก็วัดเขาอิติสุขโตหลังจากที่พ่อปรีชาไข่แก้วเนี่ยได้ลาสิกขาเนี่ยเป็นฆราวาสแล้วแน่นอน ต้องมีเจ้าอาวาสนะปัจจุบันนี้เจ้าอาวาสวัดเขาอิติสุขโตทุกคนรู้จักคือหลวงพ่อนก
อ่า หลวงพ่อนกหรือหลวงพ่อชลัดนั่นแหละ
หลวงพ่อจรัสนั่นเอง
เพราะว่าเขา อ่าเหมือนกับเป็นพี่
เป็นพี่โต
เป็นพี่โต
อ่า
คนอื่นพอเราสึกออกมาแล้วเนี่ย อ่า หลวงพ่อนกเนี่ยก็มารักษาการ
รักษาการก่อน
สองวัดเลย
สองวัดเลยครับ
เพราะว่ามันกระทันหันไม่มีใครคาดคิด
ครับ ฮะ
พ่อนกก็รักษาการก็ย้ายจากวัดหนองซอมาเป็น เจ้าวาดวัดเขาอิติสุกโตค
อิติสุกโตครับผืม
อคือต้นสังกัด
ต้นสังกัดนะ
ก็เลยให้ลูกวัดของพระนกเนี่ยดูเป็นเจ้าวาดแทน
วัดหนองซอไป
วัดหนองซอผมไม่เคยมีกุฏิเป็นของตัวเอง
จริงผมขอยืนยัน
ครับ
ที่ผมเห็นเฉพาะสุดทางไม่มีจริงๆให้หมด
สร้างมาคนก็มาขออยู่สร้างไปสร้างโน่นเขาท้ายสุดผมก็มาอยู่กับต๊อก
ครับ
จนต้องไปอาศัยกุฏิแม่ชีอยู่ห้องหนึ่ง
ครับ ครับ
ไปสร้างวัด พระเจี๊ยบเนี่ย
วัดใหญ่ไผ่คีรี
ก็โอ้โหแปดปีกว่าจะได้เป็นวัด
วัดใหญ่ไผ่คีรีครับนั่น
มีแต่ป่ารกทั่วไปหมดผมถึงบอกว่าผมมองเล็งเห็นแล้วว่าแต่ละองค์เนี่ยมี มีบทบาทที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ผมก็ส่งแต่ละคนแต่ละคนแต่ละองค์เนี่ยไปตามวาระ
ครับผม
ที่ตัวเองควรจะต้องไปสร้างอะไรบ้าง
อืมครับ
ผมเล็งเห็นคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็ก็เลี้ยงลูกมาก็ต้องรู้นะว่า
อืม ครับ
ว่าถึงจุดจุดไหน
พ่อเนี่ยมาเป็นฆราวาสแล้วเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยและลูกศิษย์หลายร้อยคนเลยที่พ่อไปสร้างทานช่วงโควิดไม่ใช่เพราะปีนี้ปีที่แล้ว พ่อนึกยังไงยังไงที่ไปสร้างทานซึ่งมีคนเยอะมากนะในจังหวัดนนท์เนี่ยแล้วก็ในช่วงโควิดอ่ะแล้วเงินเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่หมื่นสองหมื่นแสนสองแสนมันเป็นล้าน นะครับและใช้การแจกทานเนี่ยมันไม่แค่สามวันห้าวันพ่อทำติดต่อกันหนึ่งเดือนเต็มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วต่อด้วย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นะล่าสุดเนี่ยยี่สิบเอ็ด วันครับ มีความความคิดของพ่อครับทั้งที่พ่อไม่ได้เป็นพระแล้วนะมาถึงฆราวาสเนี่ยซึ่งธรรมดาเนี่ยอยู่กินไม่ต้องอะไรก็ได้ครับ
เออ มันเป็นเหตุ หรือว่าอาจจะได้น่าจะเป็นสันดานนะเนาะ
ครับผมครับ
ที่เป็นผู้ให้เนี่ย
ครับผม
ก็เรียกผู้สืบสืบสันดาน
ครับผมครับ
คือใจเราเนี่ยมองเห็นความลำบากยากเข็ญของคนที่
อืมประชาชนนะ
ที่ที่ที่เดือดร้อนเพราะว่ามีโรคภัยไข้เจ็บ
อืม ครับผม
แต่ก็เกิดความสงสารในใจเฉยๆไม่คิดได้ได้จะทำเพราะเราไม่เหมาะเพราะเราไม่ได้เป็นพระ
ครับ อืม
จะจะไปรบกวนคนอื่นลูกศิษย์ลูกหาเงินทองเราก็ไม่มี
อืม ครับ อ่านั่นแหละประเด็นที่ผมบอก
มีอยู่วันหนึ่งอะผมชอบเลี้ยงไก่ชนใช่ไหม
อ่าใช่ครับทุกคนรู้กันเลย
ผมก็ไปเลี้ยงไก่ชนที่ที่ผมอยู่ทางในเนี่ย
อ่า
ไปอาศัยเขา
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เออไหนๆมาแล้วก็จะไม่ ออกมาก็แวะซื้อกับข้าวไปกินหน่อยข้าวถุงจานแกงถุงอะไรเงี้ยผมเป็นคนง่ายๆก็มาจอดแล้วก็วิ่งข้ามถนนไปซื้อข้าวแกงก็ไปเห็นแม่ลูก
อ่าครับ ครับ
แม่คนหนึ่งลูกสามคนหอบกระเป๋าถุงก็ลงตุงนางไปหมด แล้วก็แม่ค้าก็กำลังบ่นอยู่
ครับ
ว่าเขายังขายไม่ได้เลย
อืม
เพราะยุคโควิดนี่มันจะลำบากกันหมดแล้ว
ครับ
แต่ว่าผมได้เห็นเสียงว่าแม่บอกว่าฉันไม่เอาก็ได้ แต่ฉันขอให้ลูกฉันได้กิน
อืม
สักหน่อยก็ยังดีเพราะว่าลูกหิวมากหนูหนูก็ไม่มีเงินอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
จนจนเราก็เห็นแม่ค้าก็คงแบบเขาก็อยากขายของเนาะ
ครับผม
เขาไม่ใช่เป็นร้านค้าที่บริจาค
ครับ
มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ที่เราเรียกสืบเนื่องสันดานด้วยความเมตตาเนาะ
ครับ
ก็เลยถามว่ามันอะไรกันเหรอ
ครับ
พอถามเสร็จแล้วแม่ค้าก็ก็พูดว่ายังขายอะไรไม่ได้เลยก็มาขออะไรเงี้ย
อืม
เราเราไม่ใช่เป็นผู้ทำทานบริจาคอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเอาอย่างนี้เอาข้าวให้เด็กกินก่อนแล้วผมมีตังค์นะผมก็ฟักตังค์มาเนี่ยผมมีเงินมีเงินนะ
ครับ
วันนั้นพกไปสองพันห้า
เท่าไร สองพันห้า ครับผม
สองพันห้าก็บอกว่าเนี่ยผมมีตังค์จริง
อา
ฟักตังค์ให้แม่ค้าดู
ให้ดู อา
แม่ค้าก็เขาก็ให้นะ
อืม
ตักให้อะไรให้โหเด็กมันก็กินกันใหญ่เลยสามคนพี่น้องนะ
ครับ ครับผม
อีกคนนึงกำลังอุ้มใส่เอว
อื้อฮือ
อีกพี่ก็โตหน่อยไอ้น้องเล็กก็เดินได้ลากถุงกันก็ลองกองแนงหมด
ครับ ครับ
ในขณะที่กินเนี่ยผมก็เลยถามผู้เป็นแม่ว่าเฮ้ยทำไมลูกยังไม่ได้กินข้าวทำไมต้องมาขอเขาทำไมก็ก็ก็ถามเขาดู
ครับ ครับ
เขาบอกว่าสามีเนี่ยลากลับบ้าน
ครับ
เพราะว่าโควิดไม่มีงานก็จะไปเอาเงินที่บ้าน
อื้อฮือ
อ่า
อืม
ไปมาประมาณเกือบครึ่งเดือนแล้วก็ยังไม่กลับมาเลย
สอง อาทิตย์
ติดต่อก็ไม่ได้
ครับผม
ก็ไปขอข้าววัดทุกวันเนี่ยวัด
ครับ
อะไรวัดตักใหญ่อะไรตรงนั้นน่ะ
อาครับผม อา
ทีนี้พอพอเขาไปขอแล้ววันนั้นก็คงจะแบบล่าช้า
อืม ครับ
แล้วไปไม่ทันเขาก็เอากับข้าวไปหมด
อืม
ลูกก็ต้องอดใช่ไหมก็ลากมาแล้วก็เจ้าของห้องที่เช่าอยู่เนี่ยไม่มีเงินจ่าย
ต้องใช่ครับใช่ อา
ผัดผ่อนเขามาตั้งสองเดือน
อืม
เขาก็ไล่ออกมา
อ๋อ
เราก็เห็นเอ๊ะมันโกหกเราหรือเปล่าวะ
อา ครับผม
ก็เลยบอกให้รถเมล์เมล์เครื่องที่ที่เขารับจ้างวิ่งนะ
อารถวิ่ง อา
ให้พาให้ให้ไปถามที่
อืมครับ
ว่ามันเรื่องจริงไหมเขาก็เข้าไปถามว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือน
จริงๆอืมอืม
ค่าค่าค่าเช่า ผมก็ต้องไปเสียอีกพันกว่าบาทพันห้า
โอ้ โอ้ ครับผม
พันห้าให้ค่าเช่าแล้วเพื่อจะให้เด็กกับแม่เนี่ยกลับไปอยู่
อืม
แล้วก็ให้เพิ่มไปอีกอยู่อีกเดือนนึงรอผัวอย่าเพิ่งไปไหน
เออ
อ่าและส่วนค่ากับข้าวกับปลาผมก็จ่ายให้แล้วก็ให้เงินไปอีกห้าร้อย
โอ้โฮ
สรุปแล้วผมเหลือเงินประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยสิบกว่าบาทมั้ง
ครับ
อ่า
อืม
ไม่ไปดูแล้วไก่กลับเลย
อ๋อ
โอ้วันนี้มันเป็นวันอะไรของกูไม่ได้มาดีๆจะแวะซื้อกับข้าวไปกิน
ครับ ครับ ไปดูไก่เออ
ก็ต้องมา จ่ายตังค์
อา
แล้วคนก็อดนะ
ครับผม
ผมก็แบบมานอนคิดเครียดมากเลยเรื่องแบบนี้
อ๋อ พ่อกลับมานอนคิดต่อ
ครับคิดว่า ทำไมบ้านเมืองเรามันเป็นแบบนี้
ครับผมพ่อ
คนยากจนจริงๆมันก็มีจริงนี่หรออะไรเงี้ยเพราะเราไม่เคยใช้ชีวิตแบบนี้
ครับผม ครับ
พอมาใช้ชีวิตแบบนี้ก็เห็นพอเห็นปุ๊บเราก็นึกถึงในตัวเราว่าเราเคยทำแจกทานปีนึงหลายหลายหมื่นนะ
ครับ ใช่ครับ
หกเจ็ดหมื่นคนเนี่ยเต็มวัดมันไม่มีที่เดินที่นอนเลย
ครับ
จ่ายแจกจ่ายทานมายี่สิบกว่าปีผมให้
กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมครับ รอชมตอนต่อไปอย่าพลาดนะครับ
มันนอนไม่หลับเลย
ผมก็จะ
เราก็มานั่งนับปัจจัยนับเงินเราอะนะว่าเฮ้ยถ้ามันเกินสามแสนนี่เราคงไม่แน่หมดตัวแน่เราก็
ผม อืม
ถ้าเกิดผมจะไปช่วยประชาชนเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องดูตัวเองก่อนว่า
อืม
เราเนี่ยพร้อมที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นได้หรือยัง
ครับ
ผมถือว่าผมเป็นคนดีอะอยู่ตรงไหนก็ได้ผมขอเวลาแค่สี่ปีแหละถ้าบริหารมันไม่ดีเนี่ยผมจะก้มกราบต่อหน้าไมค์เลยเนี่ยว่าผมขอโทษ